อ้าวเมื่อกี้ รอบนี้ญี่ปุ่น Hello number one Hey guy Hello
Number one. You are Thai number one.
Number one
What you Thai? I'm Thai. I'm not Thai. I'm เยอรมันเยอรมัน
ไม่ไม่ไปเรื่องอื่นเลยใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
ไปเรื่องอื่นมาก็ได้
เอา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 
แต่เผอิญคือบ้านอยู่ใกล้สอนอด้วยนะ
ไหนไหนลองพูดล้อเลียนประยุทธ์หน่อยดิ ลองพูดล้อเลียนประยุทธ์หน่อย
เรียนอะไรเราเรียนอะไร ใครทำใครผมไม่ทำใครจะทำอ่ะเหนื่อยเนี่ย
ไหนก็ออกไปสิควายเอ้ย
เหนื่อยกันนะ <laughs>
อยู่ทำเหี้ยอะไร เอ้ยเจ้าของเครื่องบินอีกแล้วเลย เอ้ยเราดิไม่ธรรมดานะเนี่ย
อาร์ พี จากภาษีประชาชน
ดีนะเสียงลมมันแรง ถ้าเสียงลมไม่แรงดิแน่นอน ผ่ากูมาลงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลง
โอ้แล้วคน
มีคนอยู่ในนั้น
คน
ได้ยิน
คนอย่างกับขี้
ได้ยินได้ยิน
ปืนนะเพื่อน
มีคนอยู่ทางซ้าย
โหเต็มเลยมึง
สิบสามตัวหนึ่ง
มันหมดหรือยังจ๊ะ
ยัง หมดละ
ยอดเลยคนมาวางเสียที่เก่งทุกคน
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวคุยเลยเลย
<laughs> ฝึกมาอย่างดี วาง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 ทวีนี่ปั้นแต่คนเก่งๆนะ
ไม่ไม่กูฝึกกูกูฝึกเอง
<laughs>
เออ
ก้อยจำผิดหรือเปล่า ก้อยอะก้อยรัชวินอ่ะ
กูไม่กระจอกกูคง
<laughs> ไม่ใช่ก้อยที่คิดกันหรอก
ได้
แหมทุกคนนี่นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ทุกคนจริงๆเลย
ไม่ใช่ทุกคนหรอกมึงคนเดียว
<laughs>
ไม่ไม่มีปืนใช้เลยว่ะ
อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเหรอ
วันนี้ตามตามมาตามมา
ไม่มีไม่มีที่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ที่ ลูกกระสุน
พาไปที่ที่หนึ่ง
ลูกกระสุนเหลือสิบหกนัด
เรื่องอะไรอ่ะพี่
ยู เอ็ม พี
เดี๋ยวพาไปที่ที่หนึ่ง
ที่ไหนเด้อ
ตามมาตามมาเดี๋ยวบอกว่าพาไปทำอะไร
เข้าบ้านดิเข้าบ้านก่อน <coughs> ไปไหนอะไหนอะ
ตามมาตามมาเดี๋ยวบอกว่าพาไปทำอะไร
กูรู้แล้วมึงมึงคิดอะไรอยู่ <laughs> กูไม่มีปืน
ไหนเลย
เนี่ยนะตามมาตามมาตรงนั้นก็มีปืนนะพี่จะพาไป
กูช่วยไม่ได้แล้วเนี่ยถ้ากูถ้าทั้งหมดสิบหกนัดนี่ก็คือ
พี่จะพาไป
กากเลยนะ
หืม
เอาเอาปืนผมไปใช้ก่อนไหมพี่
อีมีแค่ใจ
ใจใจก็ยิงไม่ได้นะไอสัตว์ <laughs> ตอนเนี้ย
แค่ใจก็พอแล้วที่จงรักภักดีอ่ะ
ก็เอาไปก็เอาปืนผมไหม
จงพ่อมึงเดินไปไหนเนี่ย
<laughs> เอ้ยตามมาตามมาตามตามตามเสียมาตามเสียมา
เดินออกวงทำไมเนี่ย
จะปล่อยเบอร์หนึ่งไว้เนี่ยนะ
วงมันอยู่ไม่ไกลหรอก
เฮ้ยช่างมันเถอะ
อายุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งดูแลตัวเองได้เขาฝึกในวังทวีมานี่พร้อมยัง
เฮ้ย
พร้อมยัง
อย่านะ
นี่ปาร์ตี้ริมสระ
ไม่นะ ปาร์ตี้ลิฟต์ว่าซัน
<laughs>
เอ้ยข้างล่างมีของด้วยนี่มาเอ้ยได้อยู่
เออ
ใช่
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูนึกว่าระเบิดเอ้ยขอขอหน่อยขอหน่อยใจเย็นใจเย็นพากูมาโคตรไกลเพื่อมาดูอันเนี้ยนะ
ใช่เพื่อมาปาร์ตี้ริมสระมีแค่นี้แหละ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้อีกแล้ว
จะเอาอะไรมากกับเสี่ยโอล่ะอายุก็ปูนนี้แล้ว
เอ้ยกูจะโดนอุ้มไหมเนี่ย
<laughs>
มึงอะไม่ไม่เป็นไรหรอกไนท์
กูจะโดนอุ้มไหมเนี่ยจะ
มึงอะไม่เป็นไรหรอก
หมายถึงอุ้มแบบ
จะปาร์ตี้ไหม
อุ้มแบบเจ้าสาวอุ้มแบบโดนแต่งงานอะนะแบบเวลาแต่งงานแล้วโดนอุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เดี๋ยวคนละอุ้ม
<laughs>
อุ้มที่ไม่ถึงก็คือ
เฮ้ยโอ้ย
ไม่รู้ก็อยู่นะ
ในนี้มีอยู่แค่นี้เองเหรอ
มามามาเข้าวงได้ละ
ปาร์ตี้ริมสระนี้ไม่สนุกเลยว่ะสู้อีกสระหนึ่งก็ไม่ได้
ยังไม่จบยังไม่จบ
ใกล้ละ
ที่พูดถึงแบบ
ใกล้ละใกล้ละ
จาก นี่ใช่ไหม
ใครมีสโคปไกลบ้างอะ
อืม
มีแค่เล่นดอท
โอ้
ผมมีผมมี red dot
ขอบใจ
แต่วางวางไว้ตรงเนี้ยวางไว้ตรงเนี้ยแล้ววิ่งไปตรงเนี้ยก็กลายเป็น scope ไกลแล้ว
<laughs>
อืม
เออ
แต่เถียงแต่เถียงผมไม่เอาว่ามันไม่ไกลเจ็ดร้อยเมตรอ่ะ
โอเค ไกลไกลไกล ปืนที่อะไรเราปอแปะปอแปะอยู่เนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
เดี๋ยวขอรับแป๊บนึง YouTube แม่งกินแทน พลังงานมาก
กระสุนพระราชทาน มันนอนอยู่เฉยๆทำไมกูยิงไม่โดนวะ
กูกำลังจะพูดเลยกระสุนพ่อพระราชทาน
เออมันก็หมอบอยู่เฉย
ยิงไม่โดนเฉย
ๆอะไรวะ
สงสัยต้องตัดต้นใหม่แล้วนะ
อืม นี่ แว่นนี้ก็ดีอยู่ นี่
ไปข้างหน้าผมเลย
คนคนคน คนคนคน
ทำให้ผมกูเกิล
ต้องการกระสุนทอง
ประสบนิกรดื้อต้องโดนอะไรนะ
ระวังล้มอีกนะ
คอนเทนต์ไง
เอ้ยเอาว่า สาม
กระสุนพระราชทาน
ทำไมนี้
前方に敵がいるよ。
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษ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  อุ๊ยข้างหลังก็มา
มาช่วยพ่อ
ทำไมมันยิงดีจังวะ
เป็นนี่
前方に敵がいるよ。
เอโทษเจ็บ
เออ
อ้าว โดนใครยิงอ่ะ
หลังหิน
前方に敵がいるよ。
ช่วยหน่อยไหน
เออ เบอร์สี่นายนายศรัทธายังศรัทธาอยู่ใช่ไหม ถ้านายยังศรัทธาอยู่ช่วยเอาเสียขึ้นไปหน่อย
ทา เท้า โป่งหินเหล็กไฟ
มันน่าจะออก ไม่ออกพี่พี่ล็อกไว้อยู่
มันไม่ออก
อืม น่าจะออกมั้ง
มันสโมก
สโมคเข้าเหรอ โอ้มีคนหกด้วย ดีจังเลย
ใช่เหรอ
ไป
มันต้องเข้าวง ทางซ้ายมี airdrop
ไปเอาปะ
ไปเสียระดับเสียพาทัวร์อยู่แล้วไม่มีกลัวเอาขีบตัวผิด
อย่างอย่างวนเวียน
เสียยังล้มอยู่เลย
<laughs>
ปั่นจักรยานมากไปหรือเปล่า ไปเอาแอร์รอบดีปะ
ไม่มีเซบ้าง ช่วงนี้เสียโชคหนักไปหน่อยแค่นั้นเอง
โซฟเลย
ให้พูดจริงๆอ่ะ <laughs>
<laughs> ใจเย็น
ก็ก็คิดซะหน่อยว่าก็สร้างมานานอยู่ก็คิดบ้าง
อืม
ไม่ให้พูดอย่างเดียวเลย
<laughs>
ปากบอกไม่เอาไม่เอาถามหาอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยมีคนเอา มีคนเอา smoke ไอ้นี่ airdrop smoke
สโมก มีมีเน็ตผมได้ไหม
ยอมซ้าย
อุ๊ยหลัง หลังก็มี
กาใช้คูณสี่เลยจังหวะนี้
นี่มันปาระเบิดใส่กันเอง
น่าจะหายแล้วนะ เออ มันหายไปละ
ไม่ใช่มันนอนในอยู่ในแอร์ดรอปอ่ามันน็อก
นี่มันปาระเบิดใส่กันเอง
มันน็อก ต้องระเบิด
ในหมู่บ้าน ช้ากันแล้ว
ต้องระเบิดเลยพี่
ระเบิดตรงไหนวะ
บ้านด้านหน้า
กูไม่ได้ยินเสียง
นี่ในบ้าน
บ้านไหนอันนี้มีหน่อย
前方に敵がいるよ。
ที่มอเตอร์ไซค์ บ้านหลังนี้เลย
前方に敵がいるよ。
หมดเหรอ
รอให้
อุ้ย
ยังยัง
ไม่หมดแล้วแหละ
ยังน็อกอยู่เอ๋มันยังมีอยู่
หมอกควันแห่ง
หลังนี้
前方に敵がいるよ。
ศรัทธา
โดนหนึ่ง
เอาไม่ได้ฝั่งนู้น
เออ ล็อกให้อยู่ มันต้องปั๊มยา มันโดนไปนัดหนึ่งอะ สโมกออกละ
พี่ไม่ผม
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวไกล ตัวไกล ตรงไหน ตรงไหน หลังหินปะ
ยังอยู่หน้าผมเลยอะ
อยู่หลังเนินหลังหิน หินนะหลังโต๊ะอยู่
หมดละ
สวยครับ มีมีไปได้สองตัวยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย มองนะ ศูนย์คิว
เดี๋ยวก็ได้
แค่มีศรัทธา
ต้องมีศรัทธา
แค่ศรัทธาก็เหมือนได้ยิงใช่
ศรัทธาโป่งหิงเน็ตไฟ
สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ของโป่งของใครรู้กันอยู่แต่ไม่อยากพูดแค่นั้นเอง
ถุย กูโดนยิงจากระยะที่ไกลมาก
วี เอส เอส แน่เลยจังหวะนี้
ใช่
ศรัทธาโป่งหิงไฟ
อืม
แต่คาถาเจอคูณสาม
เพื่อนเห็น มันวิ่งอยู่ มันนอน มันโดนไปนัดหนึ่ง
เอาละ
อุ้ย
อันนี้แม่นจริงๆเลยนะ
สุดยอดอยู่แล้ว พ่อสอนมาดี
พ่อ
พ่อแม่นกว่านี้อีก
แล้วเราจะปลอดภัย
ทะลุ
Marked a location.
กูไม่กล้าถามต่อเลย
ยิงพี่ชาย พ่อยิงลุง
พ่อยิงลุง
จำได้อยู่
เนี่ยเห็นไหมกูเลยไม่ถามต่อไง ไอสัตว์เอ้ย
กลัวโดนอุ้มไง
เอา
หน้ามึงเลย
เฮ้ยดูใครอ่ะเราเฮ้ยเฮ้ย เห็นยังไงโอ้โหไปยิงเขาทำไมแล้ว
เอ้าขอโทษ
คุยกับเขาอยู่ เห็นยังเห็นยังเห็นยังเมื่อกี้ส่องใคร ส่องใครอ่ะบอกบอกเลยดิ บอกหน่อยว่าเมื่อกี้นายส่องใครอ่ะ บอกหน่อย เสียงอะไร
<laughs> เสียงอะไร ไม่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  ไม่ใช่
บอกเลยว่าเต็มจอ
กด skip ไม่ทัน โอ้
ทุกคนก็รู้แล้วแหละตอนนี้ว่าโอไหนอะทุกคนรู้แล้วรู้กันหมดแล้ว
โอเคถ้าถ้าถ้าคลิปหลังจากคลิปนี้แล้วไม่มีคลิปอัพอีก ก็แสดงว่าไปเยี่ยมกูด้วยนะ
เผลอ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 ทองหายอีก
โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย